ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
ยากไปหน่อยเพราะเราก็ต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แล้วก็ยื้อกันแล้วดึงมาปุ๊บ เฮ้ยพี่ดาทำอะไรพระเจ้าค่ะ
พระธิดาจะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
ไปทำแบบนี้ไง
พระธิดาอย่าพระเจ้าค่ะ
ท่านโกสุมยา
ท่านโกสุม
ท่านโกสุม
หันมามองปุ๊บ อันนี้ดีไหมครู มึงคว้างไปแล้ว ท่านโกสุม
ท่านโกสุม
ปั๊บปั๊บปั๊บหันมาปุ๊บปึ๊บกระโดด ฮะตายแล้ว
ต้องหงายท้องลงหงายหลังลง อย่างเงี้ยมันธรรมดาน้ำอ่ะ
พี่ มันไปนานจัง
พระธิดาจะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
ทำแบบนี้ไง
พระธิดาอย่าพระเจ้าค่ะ
ท่านโกสุม
ย้ายแล้วพี่ ย้ายเฟรมไหม
ก่อนจม
ไหนอย่าชี้ไปไหน
ก่อนจมบอกหน่อย
ก่อนจม
ก่อนจมก่อน
เออ
ฝากอะไรไว้ไหม
โอ้โห ผมยังอยู่ ผมไม่เป็นไร
ก่อนจมจะอะไร
อะไรครับ
ก่อนจมจะอะไร
คือเนี้ยเราต้อง ไปเอาประคำไง เราอะ แต่ก่อนเราว่ายน้ำไม่เป็นในเรื่อง
อันเนี้ย
ตอนนี้ก็ เริ่มว่ายเป็นแล้ว แต่มันเหงื่อแตกไงก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าผมจะโดดยังไงผมจะโดดเป็นท่าไหม
พระธิดา
พัดโกสุม
เอารถ
เจ็บป่ะม่อน เจ็บป่ะ
ไม่โดน
ไม่ไปถึงเจ็บพุงไหมกระโดดลงไปอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อะตอนนี้อะไรก็ไม่รู้เฮ้ย มือเลยอะ
โดดเป็นกบเลย ฝนตกว่ากระโดดลงอ่ะขายากขากลาง
นี่หัวเราะเขา
หนูไม่ได้หัวเราะเขาเลยเพราะตอนเนี้ยท่าหนูก็ไม่ต่าง
แล้วไอ้นี่ต้องเอาไปลอยเปล่าไม่ต้อง อุ้ยเอาวางไว้นี่กันนะ เอ้ยอย่าพึ่ง
ใครทำโดนัทคะ
โอ้โหงพระแพร
ไม่งั้น
เหล็ก หัวแตกวะ
ไม่รู้
เฮ้ยแดงๆนะผักอ่ะ
ให้มันยุบ
4 3 2
บอลไหนดูดิ ขอไปขอไป
เฮ้ยทำไมไม่
ต้องกระโดดเนี่ยมันเมื่อกี้คือลงตัวใช่ไหมแต่หนูลงนี่เลย หนูลงท่านี้
เอมี่ดูยังไง
อันนั้นมันตัวมันแนบไปกับน้ำ
หนูนักกีฬาว่ายน้ำเก่า
ถ้ากระโดดอย่างนี้มึงเอาขากระโดดลงไปดีกว่าไม่ต้องพุ่ง
หมูปะ ไม่รู้เรื่องจริงไหมพูดไว้ก่อน
กระโดดลงไปเลยเหมือนไปเก็บ
ไม่ต้องโดด
มอนเหยียบริมอ่ะมอน
ม่อนตอนนี้ม่อนบอกผมฟังใครได้บ้างครับหูสองข้างผมต้องฟังข้างไหนก่อนครับ
เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ
พร้อมนะจ๊ะ
แถวขอแก้ตัว
4 3 2
ม่อนบอกผมเองก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วครับ
ยืนแล้วโดดเลยนะ
ไม่เห็นอยู่แล้วเห็นครับลงน้ำเลย4 3 2
ก็เป็นอย่างที่เห็นแต่เป็นเรื่องปกติเพราะพระโอรสเขาว่ายน้ำไม่เป็นแต่เขาดำน้ำเก่ง เฮ้ยพวกคุณขำดังกันยังไง
ไม่ได้มันโดดขึ้นไปอย่างนี้ ดัน
มันต้องถีบไม่ใช่โดด
ไม่นี่มันต้อง
เอมี่หัวเราะดังกว่าเพื่อนเลย
เปล่านะคะ
โอ้โหหัวเราะเขาแล้วขำดิเขาตัวเองเดี๋ยว
นี่
ไม่แต่ไปเครียดอยู่ถ้าโดดตามลงไปท่าไม่ต่างจากวันนี้
ไม่ได้ล้อเลียนนะ
เอาหัวลง เอาหัวลงกับตัว
นี่3 2ขาทีไป
ไม่ได้เว้ยมันไม่ถีบจำได้ยังจำได้ยัง
ท่านี้เลย
ท่านี้แหละจำได้
ถึงคิวหนู
อ๋อนี่ต้องโตใช่ไหม
ถึงคิวอยู่แล้วแต่หนูท่าโดดจะเป็นประมาณ เป็นอย่างนี้ลงไปจะง่ายที่สุด ท่าเหมือนกันเลยค่ะดูนะกับพระเอกเหมือนกัน
ต้องสปริงตัวออกไป
มันไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่า
ต้องยันขาตัวเองไป ทำอย่าทำใจนาน
แก้วแก้ว
ว่ายใหญ่แล้ว
ว่ายปลาชะโดในบ่อ
ถ้าคุณอยากจะดูว่าคุณโดดยังไงและใครหัวเราะคุณบ้าง คุณต้องจ่าย35 บาทสมัครเป็นสมาชิกของ
จ่ายอยู่แล้วจ่ายอยู่แล้ว อยู่แล้ว
แล้วคุณจะเห็นหมดว่าใครหัวเราะคุณแล้วใคร
คนถ่ายเนี่ยคนแรกเลย คนถ่ายเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
อยากไหมอยากไหม
เยี่ยมนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยโดดน้ำปกติก็แบบ <laughs> ว่ายตลอดไม่เคยฝึกโดด ฝากติดตามด้วยครับ YouTube สามเศียร Official 35 บาท ฝากติดตามด้วยนะครับ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีชะตาให้ต้องจำพาจากไกล เดี๋ยวไปดูนางเอก ไปดูนางเอกโดดน้ำ
พ่อพามพ่อพามกำลังใจยืนอยู่นี่
กำลังใจเดี๋ยวให้กำลังใจดูได้ดูเดี๋ยวดูไม่ได้
โดนได้จากคำแต่คนอื่น
ไม่ได้ขำคนอื่น
เยอะเลยเยอะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ไหมคะ เสด็จพี่ไหมคะ
การ
ได้เหรอ
หยุดเล่นแล้วต่อเลย
เออสวยว่ะ
มือนี่อยู่อย่างเงี้ย
นี่กำลังใจอยู่นี่ เอมี่เป็นห่วงคู่เขาก็โดดตาม เมื่อกี้เดี๋ยวคุณตั้งใจมากเลยนะครับ
ไม่คือทุกคนแบบสอนหมดเลย ย่อเอยกระโดดเอยดิ่งเอยหนูคิดในใจเมื่อกี้ที่มองอ่ะไม่ได้ตามหาพาวรุษนะคิดในใจแค่แบบ โดดเลยไหมวะ โดดท่าไหน มืออยู่ตรงไหน เอาวะบอกลงไป
ดูตั้งใจมาก
ดูตัดสินใจให้ตัวเองอยู่ ต้องลงไหมเนี่ย
ลง
เริ่มงง
5 4 3 2ไปล็อกคอพระเอกแล้วเชือกผูกแล้วก็ลังเรื่องขึ้นมา
อ๋อเขาเป็นบันไดเอวี เอ้ยไม่มีแล้วอ๋อมีอยู่
ลึกไหม
มันยังไม่ถึงข้างล่างเลย อันนี้เริ่มมีความสุข
กิโลกิโลแล้ว
ดินมันปอลงได้ยังไงวะไม่ใส่รองเท้าอ่ะ ดินมันแบบยุบยับยุบยับแบบนี้
พอประมาณนั้นพอพอ
จำเลยนะ
พอไอ้หนูน้องข้างล่างนี่
จับแขนไว้ดิ
มันอยู่หน้านี่
โดนจับแขนนี่มันไว้เฮ้ย
สมมติว่า
3 2ดำดำดำ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่นะคะ
มาแล้วปุ๊บโอ้
โอ้ไหนวะ
แต่พี่ขึ้นมาก่อนนะเราลงไปช่วยนะ
โดแล้วจับแขนเขา
หนูจับแขนเขาแล้วเมื่อกี้แต่เขาไม่ขึ้นมาไง
นี่ตอนเนี้ยหนูลากเขา
ผลักเขามาดู
โยหนูต้องลากเขาเข้ามา ไม่ใช่ต่างคนต่างว่าย
ขยับช่วยเขาดิ
นี่อย่าช่วยดึงดิหนูเป็นคนลากแขนเขาเข้ามา
มันกด
ดันดันแล้วดันช่วย
ทางนี้ก็
ทุ่มเทดูสิ
ทุ่มเทมากนี่
หักแล้วนะ แต่ไม่รู้ปอดตอนเนี้ยปอดข้างในเป็นยังไง
คุณบูลลี่เกินขนาดคุณลงแล้วยังลำเลย
เออติดลำ ติดลำ
เห็นว่าเฟกโดดหลายรอบเลยใช่ไหมครับ
ผมมาโดดหลายรอบ เพราะว่า ผมอะไปกระโดดไง
ไม่เขาหาท่าที่ดีที่สุดไง
หาท่าที่ดีที่สุด
เขาหาสิ่งที่ดีที่สุด
นางเอก
อะไรดำๆกระดึบกระดึบ
โดดรอบเดียว
นะโก้ยบ้าบอ
นางเอกโดดรอบเดียวเลยเป็นไงล่ะ
ถ้ามัน มานี่ชาโด
เก่งเกินไง
แต่ติดลำ ลงนี้เลย
ฝากด้วยนะครับซีนนี้ทุ่มเทมากเนาะ
ใช่ซีนนี้เป็นซีนอีกซีนที่ค่อนข้างซึ้งเหมือนกัน
ซึ้งเลยแหละลงไปเนี่ยยังไม่ทำอะไรลงไปแล้ว
ซึ้งซีนนี้ซึ้งมากต้องรอดูว่าทำไมถึงซึ้ง
ใช่
ขึ้นบน
ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับที่
ที่ไหนดี
สามเศียร Official
ได้8 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าก่อนละครเราต้องฝากละครเราด้วย
โอเคฝากละครก่อน
8 โมงเช้าถึง9 โมงเช้า
35 7 HD ใช่ไหม
เบื้องหลังมีก็ต้องดูนะเนี่ย
สมัครกันได้ครับ
มีแต่ดีๆใช่ เนาะต้องสมัครสมาชิกด้วย
ดีๆเหรอ
ใช่ดี
ดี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 
แปลก นี่พามเขาลงทุนนะเนี่ยขนาดชุดขาวยังโดดลงไปช่วย แล้วดูตัวพระโอรสแล้วดูตัวพาม
แล้วมันเหมือนกันโดนกัน
แล้วออกมาก่อนก็ได้มั้งโอ้โห
อุ้ย
มาอย่างนี้แล้วเหรอ
คิดไม่ฝันแล้วเนาะว่าจะมีวันนี้วันที่นางเมามันจะได้เดิน
แม่เล่นนี่
เอาปะละปะตาตาขอโทษค่ะ
เดี๋ยวคิวแขนหายเลย
ขอแม่เกิดนิดนึง
โอ้แม่ดูนี่สิไม่คิดไม่ฝันเลยเนาะว่ามันจะมีวันนี้วันที่นางเมานะได้เดินในพระราชวังใหญ่โตขนาดนี้
นี่โผล่มาแล้วพูดเลยดิ
เดินดูชุด
แล้วหนูค่อยมาพูดตรงนี้เนาะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ก็ได้ วันเริ่ม
เหมือนเขา
หัวใจให้ทั้งดวงไงจ๊ะแล้วหนูก็
หนุ่มคอลง นอน
ไม่
นิดนึงนิดนึงใช่ไหม โอเค
ต่อ
ดู
เมา
สู้ปากเลยไง
เมาทำบ้าอะไรเนี่ย
เมารักพ่อพามเป็นของเมาเถอะนะจ๊ะ
เมาหยุดนะเมา หยุดนะเมา
ตามต่อตามต่อ ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะเมาน่ารังเกียจนักหรือไง ยังไงมันก็เกินเพื่อน
เมา หยุดนะเมา หยุด ไม่หนูเหรอหนูหรือน้อง
น้องพูดด้วยไม่จนกว่าพามพูดไป
หนูต่อไปใช่ไหมคะ
หยุดนะเมา
ไม่จนกว่าพามจะบอกเหตุผลว่าทำไมไม่รักเมา
เมา
จะมาอ้างเรื่องถือศีลบ้าบ้าเลยสัตว์ละสิ้นดี แล้วก็
มันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
เขาจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
ไปเลย
เมาหยุดนะเมา ก็ได้ อยากรู้นักใช่ไหม เราไม่ได้ชอบผู้หญิง เมา เมาอย่าทำแบบนี้เมาปล่อย เมา ไม่โอ๊ยเมา
ยังพูดไม่จบ
ขอโทษค่ะขอโทษ
เดี๋ยวก่อนนะ
จนกว่าพระพันจะบอก
จนกว่าพระคำจะบอกเหตุผลทำไมไม่รับรักเมา
นอกจากอ้างเรื่องถือศีลแล้วก็
เขาถามนะถามนะเขาถามนะ
หมอนเปี้ยงอะไรพูดได้
หมอพอถามนะ
หมอนเปี้ยงหูทอง ที่หู ตาตา
เยอะไปไหมเยอะไปไหม
เจ็บเลย
แค่หมอนพอ ได้นะทีนี้ประโยคนั้นนะ
โอ้โห
ไปแล้วบอกก็โอ้โหแล้วก็วางของเสร็จก็หยิบมาดูโอ้โหนี่แน่ใจนะว่าของครั้งแรกอะไร
แน่ใจใช่ไหมว่าร้อยครั้งแรก ทำไมสวยกว่าเราอีกล่ะ
ไหน ว้าว สวยจังเลย
ตัด
อันนี้นี่
นี่หันนี่ เดี๋ยวทำท่าพูดไปร้อยไงอ่ะ ทำท่าพูดไปร้อย
เจ้าร้อยยังไงอะไร เอาไว้นะ
เราเป็นคนสอนเราจะร้อยให้สวยเท่านี้
สอนนะเนี่ยทำไมเราร้อยไม่สวยเท่าเจ้าเลย
หน้าอย่าบู้หน้าอย่าบู้
เก่งมากเลยนะ
ยิ้มเยอะ
นี่มี
สวยๆเนี่ยดูที่สวย
ที่มีพอดีอ่ะ
ตัด
มันลิ้นเป็นผ่านไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะผู้ชมทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ชอบผู้หญิงเหรอ
แม่คะ
ว้ายอย่างนี้ก็ชัดแล้วสิเพคะ อย่าพูดคำนั้นออกมาเลยนะคุณเท้า
ตัด
เสียงอะไรอึก
จะอึกเหรอ
จะร้องไห้ซะหน่อยจะอึก หมดกัน คือขำได้อยู่ ร้องแล้วร้องแล้ว
พี่สวนสมเด็จลองมาคุยมีอะไรหรือเปล่าคะ
มองก่อนมายืนมองก่อน อย่าลืมเดินมายืนมองเขาก่อน
ยืนตรงนี้
โอเค
<laughs>
ขาวอยู่ไหมล่ะขาวนอนอยู่
มีเดินใช่ไหม
ใต้ก็แต่งหน้า
หุย ใช่เลยไปคะ ชัดเลย กลิ่นที่ตาตึง ดมดมดมก่อนแล้วก็บิดบิด
ใช่ ใช่เลยไหมคะ กลิ่นที่ตราตรึงใจชัดเจน นายท่านนายท่านของบ่าว
นายท่านนายท่านโอ้มาปังโอ้ย
โอเค
พี่ดูนี่โอ้ย พอนายท่านปุ๊บโป๊กโอ้ย ล้มลงไปนะเป็นนั่น
ล้มไปเลยนะ
ล้มเลยปุ๊บ
ล้วงเลยนะ
นี่ไม่ต้องล้วงไป
แค่นี้
ล้มลงไปนี่อ่ะพี่อาร์มล้มเลยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย รัศมี
ไม่ใช่แล้วแบบ ใครกันเนี่ย
ใครกันเนี่ย
ลุกขึ้น
ปั๊บแล้วก็
ลุกขึ้น
ทำไว้
แล้วก็ลุกเปิดมันนี่
รัศมีมาแล้วกลิ่นเหม็นเน่าแบบนี้มีหนึ่งเดียวในโลกไหมคะ
เอายังไง
เตะเพชร แหมมาถึงก็มันด่ากันเลยนะ
นี่รัศมีมาถึงก็มาด่ากันเลยนะ
เอาเอวเลยนะ ด่ากันเลยนะ
มาด่ากันเลยนะ
อยากรู้จัก
โกสุ
โกสุเหรอ
<laughs>
จบละที่เล่นมา
โอเค รัศมีเป็นคนตลก
ดึงขึ้นมาก่อนไหม